พี่น้องฮู้บ่ครับเขาเจ้าครับกำลังเฮ็ดอิหยังกันเนี่ย
ขูดหนังครับขูดหนัง
ขูดหนังบ่ครับเนี่ย
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา
ขูดแล้วก็มันไม่ได้กินต้มหนังมาแล้วนะครับนี่
โอ้
หนังนะครับนี่
หนังหยังหนังหยัง
หนังวัวนะครับหนังวัวเด้อ
หนังวัว
ว่ามันหนังหมาเด้นี่
นี่โจนัสครับ บ้าวโจนัส
เฮ้ยเบิ่งมอง
เพื่อนนะครับ นี่โจนัสครับจะขูดหนัง อันนี้ดารา Nuna พาเบิ่งอิสานของแท้ครับพี่น้องหวัดดีนะครับหวัดดีนะ
ครับ
คำเขาใหญ่ครับคำเขาใหญ่มาขูดหนังครับผม เนี่ยนะครับ โอ้ว่าเป็นเนื้อไปได้หนังโอ้ยเนาะ
แล้วมันเขาสารแบบนี้แล้วเนี่ย
โอ้นี่อันนี้แล้วมันปะ
เดี๋ยวเผาอีก
เดี๋ยวเผาอีกรอบนึงยังอีก
โอ้
ยังอีกรอบ
สองรอบก็จะได้กินได้
โอ้อันนี้ขั้นตอนการขูด
ขั้นแรก
ขั้นแรกคือขูด
เอา
ก่อนที่ขูด
จังได
เอาริมมันออกน้ำ
เอาหิมเอาหิม
เอา
ใส่หิมมองได้หิม
หิมหิมหิมนะ
โอ้
หิมหิมหิมมัน เนี่ยนั่นน่ะมันเป็นหิมหิม
นี่เราไม่เป็นหิมแบบนี้นะนี่ หิม
นี่เป็นหิม
หิมหิมหิม
ขูดริมออกด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ริมมันจะมีขน
มัน
ขึ้นประปราย
เป็นริม
นะครับจากนั้นเพิ่นก็จะนำ
เป็นนี่ครับ
อันนี้ลวกมาใหม่ๆ
ครับ
นี่ลวกมาใหม่
ครับนี่ขูดบาดนี่มันจะค่อย
นี่ครับเบิ้งพี่น้อง นี่กรรมวิธีนะครับ
ใส่บ่วงขูด
เฮาต้องจุ่มน้ำฮ้อนโดนป่ะนี่
เพราะมันฮ้อนนี่ละ
เพราะมันฮ้อน ฮ้อนได้ทีแล้วก็เอาออกมาขูด
ใส่บ่วงขูด
ขูดแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไปเผาอีกเทื่อนึง เผาแล้วก็ล้างเนาะ
ยังก็เกินนะ ไฟสแตนเลสนะ
ฮะ
ขาวสาดเลย ไฟสแตนเลสมาหะออก
โอ้ใส่ฟอยล์สแตนเลส
ไฟสแตนเลสมาหะมันขาว
อ่ะ
อย่าไปต้มอีกทีนึง
แล้วเราจะไปต้มอีกอยู่
ต้มอีกทีนึงนี่เด้
โอ้หลายขั้นตอนเนาะ
หลายขั้นตอนอยู่เราสิแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปอีกนะตอนเพิ่นเผาแล้วก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วไปต้มอีกนะครับ
บ่ได้ใส่โซดาไฟยาก
นี่แม่นครับ
นี่คือพื้นเมือง
แม่นครับบ่ได้ใส่โซดาไฟกัดนะครับ นี่
ใส่โซดาไฟกัดมันก็สิขาวมันดีกว่านี้
เอาเด้อ
นี่พื้นบ้านของเรา
นี่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เดี๋ยวมันจะเผา มันจะเผาสิกัด เผาเอง เผากัดเอง
Nuna พาเบิ่งอิสานกับพาให้พี่น้องมาเบิ่งการขูดหนังซื่อนะครับมื้อนี้ นี่ครับ อันนี้คือ
กินไหม นี่ได้บ่เนี่ย
อิหยังก็เขาเอิ้นอันดับแรกเนาะ นี่ ช่วงเริ่มต้นของการขูดหนังคือลวก แล้วก็มาขูดเอาซ้อน ใส่ซ้อนกับบ่วงนี่แหละครับ ขูด ซ้อนกับบ่วงขูดก่อนนะครับ พอจะออกจากตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไปอีกแผนกหนึ่งนะครับ คือแผนกเผานะครับ นะครับ ออกจากแผนกเผาแล้วนะครับ ก็จะไปต่ออีกแผนกหนึ่งคือแผนกขัดนะครับ ขัดล้างนะครับ จากนั้นก็จะไปอีกแผนกหนึ่งนะครับ คือแผนกต้มเนาะ
แผนกต้มครับ
ต้มนี่คือ
ไปแผนก
สุดท้ายแล้วแม่นบ่
ไปแผนกซอยได้บ่เนี่ย
เอามาหั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆ แล้วก็ไปต้มยำ
โอ้ สิไป
ขั้นตอนหนึ่งอีก
สิไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดอีกเทื่อนึง
แม่นครับ ต้มจิ้มแจ่วก็แซ่บ
นั่นนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นเพิ่นก็สินำมาต้มนะครับ หนัง นี่ครับ นำมาต้มจังซี่ก่อนนะครับ ว้าว น้องเห็นบ่ครับ หนังที่ขูดขนออกแล้ว จากนั้นเพิ่นก็จะไปซอยครับ ต้มแล้วก็จะไปซอย ซอย ซอยแล้วก็จะไว้ไปประกอบอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยนะครับ สวย เฮ็ดออกมาได้สวย โอ้ย นี่ เหลือง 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 กำลังเหลืองออก
ไปกินยากจังน้อยครับ แต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง
แม่น แม่น คุ้มค่าต่อการนั่งชมนะครับ ภาพยนตร์เฮ็ดออกมาแล้วจะสวยน่ากินเลยนะครับ นี่แหละครับ วิถีอีสาน โอเคแล้วแม่นบ่ โอ้ นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับขนบ่ยั่งแล้วนะครับ
แม่น
ตอนนี้
นี่ก็ต้มอย่างเดียว
บัดนี้ก็สิต้มอย่างเดียวตัว คันมีหนังอย่างเดียวเนาะ
แม่น
แป้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้มาชิ้นที่สองแล้วครับ
ชิ้นที่สองมาแล้วครับ
มีด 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 มีด
อันนี้เขา
เอามีดให้ข่อยปอกนี่นั่น
ทำความสะอาด
ต้มแล้วปอกก็ได้เนาะ
เออ ต้มแล้วดึงออกแล้ว เออ แม่นอยู่ดอกวะ ต้มแล้ว
ต้มแล้วก็จะดึง
ดึง ดึง
ดึงออก
ง่ายกว่า ต้มแล้ว
นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
นี่คือการขูดหนัง ต้มหนังครับ
เออ ขูดหนัง
ขูดหนังบ่ทันได้ต้ม
แต่บ่ได้ขูดเนื้อนะครับ
เออ ขูดหนังนะครับพี่น้อง
ใส่ฝอยสแตนเลสนะครับพี่น้อง
ครับ แห้งดำแห้งงามครับผม แห้งขัดงาม
แม่น
แห้งใหม่เท่าได้แห้งขัดออก
แห้งเผาได้ดำ แห้งขัดออกงาม
แห้งเหลือง
ครับ มิฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับ ไผสิเฮ็ดกินก็ต้องใจเย็นนะครับ ปลอดภัยต่อสารพิษนะครับ ไป อันนี้ก็แล้วแล้ว นั่นนะครับ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จากนั้นล้างแล้วจังซี่ ขัดแล้วจังซี่ เพิ่นก็จะไปต้มอีกเทื่อนึง ตอนต้มนี่เพิ่นก็จะไปลืบตรงที่มันดำๆข้างในออกนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เพิ่นก็ไปลืบออกอีกเทื่อนึงนะครับ บ่เพิ่นเอาจังซี่เลยนะครับ จะสะอาด นะครับ แต่ก่อนมีการล้มงัวกัน เพิ่นก็จะเอาหนังไปขาย เออ จะหนังส่งไปขายอีกเทื่อนึงนะครับ จะมีพ่อค้ามารับซื้อ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเจ้าบ่ได้ขายแล้วครับ บ่ได้ขาย
ทั้งหนังมันถืกนะครับพี่น้อง
เพราะว่าขายไปก็บ่คุ้มค่า มันบ่ได้ราคานะครับ เอาง่ายบ่ได้ราคา สู้เอามาเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องกินดีกว่านะครับ เนี่ย ก็จะขั้นตอนก็จะเฮ็ดยากจักหน่อย แต่ว่าก็ด้วยความร่วมมือร่วมแรงนะครับ ร่วมแรงร่วมใจของไทบ้านนะครับ ซอยกันทำ มีการมีงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
นี่เด้
โอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ผ่าน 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 เนี่ย ผ่าน เอ้า บ่หันแปดบ่หันไป
โอ้ย
อันนี้หำนะครับพี่น้อง
นี่ครับ มื้อนี้บ่าวจอยก็มาขูดหนังครับ ขูดเนื้อขูดหนัง เป็นคนบ่ดับบ่ดีเลยครับบ่าวจอย ขูดทุกอย่าง ขูดเนื้อขูดหนัง
การขูดที่ถูกวิธีครับ
เออ
ขูดลงไง
ขูดลงมันวะ
ครับ ขูดนี่ครับต้มน้ำเดือดขูดแล้ว
ไอ้ ขนอยู่หิ้มมันยังบ่ล่ะ
ต้องทำการเล็มให้ร่อนนะครับ
เล็มนี่แปลว่าหยังเหรอ
เล็มก็คือ โอ้ย คิดว่าท่าน
คิด
เพิ่นน่ะหันดากให้แล้วก็แล้ว ยังฮ้อนคือเก่าอยู่ ดากใหม่ละ
พอดีละดากสุก ได้แล้วครับ ได้แล้ว
อย่าร้อนหลายมันสิบ่หอม
มันเฮ็ดง่ายก็คือหลกขนหนูบ่นี่
ฮะ อันแนวง่ายๆ บ่พากันเฮ็ดนี่แหละ
เออ
พากันไปหยุมฟักอยู่หั่น
เออ
ไม่จักของเนี่ยมันง่าย เฮ้ย มันต้องอยู่ มันต้องขัด มันต้องขัดในน้ำอุณหภูมิที่พอเหมาะเด้
แม่นบ่
น้ำมันต้องอุ่นแน่เด้
อุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ
ตอนนี้น้ำอุ่นแม่นบ่
สังเกตได้ครับ หนังที่เราขูดอยู่นี่ครับ มันจะละลายในปากครับ มันจะไม่ละลายในมือครับ
มาสร้างว่า
เอาครับ มักตัวใดก็ตีเอา
เอ๊ะ
เบิ่งเอาเด้อ
ได้เลขแล้ว ได้เลขแล้ว
ตัวใด
น้อง ได้หวยแล้ว
เอ้ย โอเค ตัวใดก็ฟันเอา
นี่ครับ อันนี้คือขูดแล้วแล้วนะครับ เราจะไปทำการต้มอีกเทื่อนึง อันนี้บ่แม่นปลาหมึกนะครับพี่น้อง นี่หนังงัวครับ หนังงัว ครับ บัดนี้สิได้อำลาพาจากครับ Nuna พาเบิ่งอีสานนะครับ พาพี่น้องมาขูดหนังมื้อนี้ เอายกโชว์นะ ยกโชว์นะ บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย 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 เอายกโชว์ โอ้ย นี่ครับ บ๊ายบายนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อันเจ้าคือฮ้อนจังซั่น เจ้าคือบ่บ๊ายบาย อัน เอาด่วน พ่อใหญ่คำเขาใหญ่แหม
สิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจ้า อีสานเฮานี่มันคักขนาด บ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่า ไปพุ้นกินปลา
มาบ๊ายบายกันนะ
พี่ก็ได้กินข้าว
เออ โอ้ยเนาะ เยี่ยมคัก
หมอลำยาวก็ม่วนทั้งคืน สิพาไปเบิ่งอีสาน สิอวดอีสานให้เบิ่ง จะมีแต่ความบันเทิง Nuna พาเบิ่งอีสาน